ข่าวเด่นในช่วงนี้นะคะเรามีสถานการณ์ล่าสุดในกัมพูชาค่ะรวมทั้งผลชิงแชมป์ชายเดี่ยวเทนนิสวิมเบิลดันนะคะเริ่มกันที่สถานการณ์ในกัมพูชาค่ะนายกรัฐมนตรีคนที่2ของกัมพูชาก็ได้ประกาศปลดกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่วมแล้ว สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีคนที่2ของกัมพูชาได้ประกาศทางสถานีวิทยุในวันนี้ว่ากรมพระนโรดมรณฤทธิ์จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีร่วมอีกต่อไปและรัฐบาลพร้อมที่จะสรรหานายกรัฐมนตรีร่วมคนใหม่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนแล้วแต่เนื่องจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่วมคนที่1เป็นโควต้าของพรรคฟุนซินเปกจึงขอให้พรรคแต่งตั้งผู้แทนขึ้นมารับตำแหน่งแทนสำหรับสถานการณ์ทั่วไปในกัมพูชาล่าสุดการสู้รบได้เริ่มสงบลงบ้างแล้วหลังจากที่ทางการกัมพูชาได้ประกาศห้ามผู้คนออกจากบ้านในยามวิกาลในคืนนี้ รัฐบาลนะคะได้เตรียมออกมาตรการรองรับผลกระทบจากการปรับระบบการเงินแบบลอยตัวค่ะ นายธนงพิทยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้กล่าวว่าการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้จะหารือถึงมาตรการที่จะรองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้ระบบการเงินแบบลอยตัวซึ่งจะมีมาตรการระยะสั้นหลายวิธีส่วนระยะยาวนั้นเมื่อเงินทุนจากต่างประเทศไหลเข้ามาและระบบการเงินของไทยมีสภาพคล่องขึ้นจะทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นได้ทางด้านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตัวเลขในขณะนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงถึงภาวะเงินเฟ้อแต่หากเงินทุนต่างชาติไหลเข้ามาประเทศมากขึ้นก็เชื่อว่าปัญหาจะลดน้อยลงพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงสถานการณ์การสู้รบในประเทศกัมพูชาว่าเป็นเรื่องปกติและยังไม่รุนแรงถึงขั้นต้องอพยพประชาชนตามแนวชายแดน คณะทูตานุทูตหลายประเทศประจำประเทศไทยนะคะได้เข้าเยี่ยมผู้อพยพที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ศูนย์อพยพบ้านน้ำหินหมู่ 5 อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยได้นำคณะทูตานุทูตจากประเทศสวีเดนเบลเยียมสวิตเซอร์แลนด์แคนาดาเนเธอร์แลนด์และอังกฤษประจำประเทศไทยเข้าตรวจเยี่ยมและให้การช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงที่หลบหนีการสู้รบในประเทศพม่าโดยมีการนำแพทย์พยาบาลและยารักษาโรคเข้าช่วยเหลือผู้อพยพนอกจากนี้ยังได้นำนมมาให้แก่เด็กๆในศูนย์ดื่มเพื่อเสริมสุขภาพด้วย แพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะได้เตือนโรคเบาหวานในเด็กอาจจะส่งผลให้เด็กพิการหรือเสียชีวิตได้ แพทย์หญิงมานศรีอิสลังกุลณอยุธยากุมารแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เปิดเผยว่าโรคเบาหวานนอกจากจะพบมากในผู้ใหญ่วัยสูงอายุแล้วคนอ้วนแล้วปัจจุบันพบว่าในเด็กทารกอายุ 7 เดือนก็มีโอกาสเป็นโรคเบาหวานได้ซึ่งไม่สามารถป้องกันและรักษาให้หายขาดได้นอกจากใช้วิธีฉีดอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาล โดยมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด หากเด็กได้รับอินซูลินมากเกินไปจะมีอาการชักจนถึงหมดสติ ถ้าช่วยไม่ทันอาจจะเสียชีวิตได้ และถ้าได้รับอินซูลินน้อยเกินไป จะเกิดภาวะเลือดเป็นกรด เกิดอาการหอบปวดท้องอาเจียนถ่ายปัสสาวะมาก จนกระทั่งหมดสติได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามการเกิดโรคเบาหวานในเด็กจะไม่ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางด้านสมองแต่อย่างใด
รักษาไม่หายต้องดูแลตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูสุขภาพจิตนะคะแล้วก็ดูสุขภาพจิตนี่ต้องดูกันทั้งบ้านเลยนะคะคือหมายความว่าทั้งผู้ป่วยแล้วก็ทั้งผู้ดูแลเด็กด้วยนะคะ
เด็กที่เป็นโรคเบาหวานนั้นส่วนใหญ่จะเกิดจากเด็กที่มีแนวโน้มทางพันธุกรรมที่จะเป็นโรคเบาหวาน แม้ว่าคนในครอบครัวจะไม่มีใครเป็นโรคเบาหวานก็ตาม แต่หากเด็กได้รับเชื้อไวรัสคอซัสกี้บีหรือไวรัสที่ทำให้เกิดโรคหัดเยอรมัน โรคคางทูม หรือเด็กที่มีเนื้องอกหรือมีความผิดปกติของตับอ่อน ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ก็จะทำให้เด็กเป็นโรคเบาหวานได้ สมาคมครุศาสตร์สัมพันธ์นะคะร่วมกับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกันจัดเดินเฉลิมฉลองคณะครุศาสตร์ครบรอบ 40 ปีค่ะ เช้าวันนี้นายชัยธวัฒน์ไทยยงนายกสมาคมครุศาสตร์สัมพันธ์เป็นประธานเดินเฉลิมฉลองคณะครุศาสตร์ครบรอบ 40 ปีโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พริศศิริบันพิทักษ์คณบดีคณะครุศาสตร์กล่าวต้อนรับในงานดังกล่าว นอกจากจะมีกิจกรรม Walk Rally ยังจัดให้มีการประชุมทางวิชาการและการจัดกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย เช่นการรำลึกสายใหญ่พี่น้องสีเพลิง โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาในฐานะศิษย์เก่าคณะครุศาสตร์มาร่วมงานและมอบทุนการศึกษาแก่นิสิตคณะครุศาสตร์เป็นเงิน 10,000 บาท นอกจากนี้ยังได้มีการร่วมสังสรรค์โดยมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยให้บริการนำอาหารและเครื่องดื่มร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วย ทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้เปิดใจต้องการให้เด็กไทยนั้นเรียนรู้เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมที่ทันสมัยโดยรับปากว่าจะสร้างพิพิธภัณฑ์เด็กในกรุงเทพมหานครค่ะ นายพิจิตร รัตนกุลผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าเพื่อให้เด็กได้แสวงหาความรู้จากสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีในสังคมปัจจุบันซึ่งจะเน้นการสัมผัสของเด็กที่มีต่อสิ่งของโดยเด็กจะมีอายุระหว่าง 3-8 ขวบสามารถทำความเข้าใจกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยตนเองตามนโยบายของรัฐบาลในการจัดสร้างโครงการพิพิธภัณฑ์เด็กขึ้นในกรุงเทพมหานครและเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการดังกล่าวด้วยสำหรับสถานที่ในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์นั้นกรุงเทพมหานครเห็นชอบ2แห่งคือ บริเวณพื้นที่บางส่วนของสวนจตุจักรและพื้นที่บางส่วนของสวนหลวงร.9 ซึ่งคงจะต้องพิจารณาคัดเลือกกันอีกครั้งว่าสถานที่แห่งใดเหมาะสมที่สุดอย่างไรก็ตามประมาณกลางปี 2541 พิพิธภัณฑ์ดังกล่าวจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยใช้สถานที่สวนลุมพินีบริเวณเวทีลีลาเป็นการชั่วคราว พีทแซมพราสนะคะก็สามารถคว้าแชมป์เทนนิสวิมเบิลดันเป็นสมัยที่ 4 เมื่อครู่นี้ค่ะ รอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างพีทแซมพราสมือวางอันดับ 1 ของโลก พบกับเซดริก ปิโอลีน มืออันดับ 44 จากฝรั่งเศส เริ่มการแข่งขันแซมพราสซึ่งได้เปรียบทุกขบวน เป็นฝ่ายรุกหนักทันที เซตแรกแซมพราสเอาชนะไปได้ก่อน 6-4 เซตที่ 2 แซมพราสก็ยังคงเล่นได้อย่างโดดเด่น ทั้งการขึ้นเล่นหน้าเน็ต และดักท้ายคอร์ต เอาชนะไปได้อีก 6-2 ก่อนที่จะปิดฉาก เอาชนะในเซตที่ 3 6-4 ทำให้พีทแซมพราสเอาชนะไปได้ 3 เซตรวดสำหรับชัยชนะในนัดนี้ทำให้แซมพราสสามารถคว้าแชมป์เทนนิสวิมเบิลดันเป็นสมัยที่ 4 สำเร็จ คือในปี 1993 1994 1995 และครั้งนี้ 1997 และเป็นแชมป์ของแกรนด์สแลมรายการที่ 10 ของเขาด้วยค่ะ ช่วงนี้ชมรายการที่น่าสนใจจากทางสถานีกันต่อค่ะ